สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันจันทร์เนาะนะครับผมวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เอาแนวทางฮานอยมาฝากสมาชิก FC เหมือนเดิมเนาะนะครับ ส่วนผลงานเมื่อวานอ้าว happy กันนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ happy กันอีกแล้ว ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับผมนะครับ เมื่อวานนี้เข้าตัวไหนครับทุกคนอ่ะนะครับ ใครที่ยังไม่เห็นเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมส่วน FC ท่านใดนะครับ สมาชิกท่านใดเนาะที่ติดตามแนวทางอยู่ตลอดนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่าแนวทางฮานอยเป็นแบบไหนนะครับผมเข้าจริงหรือไม่นะครับอ่ะผลงานเมื่อวานนะครับฮานอยพิเศษ 3 ตัวบนออก 2 4 3 ล่าง 3 3 ไม่มานะครับผมแล้วมาต่อที่ฮานอยปกตินะครับ รอบปกติ 3 ตัวบนออก 408 นะครับผม 408 ล่างออกอะไรครับ ล่างเบิ้ลอีกแล้ว 55 นะครับผมก็เข้าตัวนี้นะครับ รูด 8 นะครับ รูด 8 รับทรัพย์เข้ากระเป๋านะครับผมตัวเจาะครับเข้าตัวนี้ ตัวเจาะเข้า 08 ตัวนี้นะครับผมเข้า 0880 เนาะนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกที่ติดตามแนวทางนะครับ เมื่อวานนี้รับทรัพย์เข้ากระเป๋าปังกันอีกแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายที่ฮานอย VIP นะครับผมฮานอย VIP 3 ตัวบนออก 959 นะครับ 959 สายรูดครับเข้า 9 นะครับผม 2 ตัวล่างออก 80 นะครับ เข้า 80 ตรงๆนะครับผมฟาดเรียบทั้ง 2 รอบนะครับผม 2 รอบฟาดเรียบเลยนะครับผมนะฮะใครรูด 8 รูด 9 เด้งกันเลยนะครับอ่ะยินดีด้วยนะครับ นี่คือสรุปผลงานเมื่อวานนะครับ happy กันเนาะนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะ happy เหมือนอาจารย์นะครับผมนะอ่ะส่วนใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็อย่าลืมนะครับกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินนะครับ กดที่ลิงก์เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับง่ายนิดเดียวเนาะนะครับหรือใครทำไม่เป็นก็ ID Line มานะครับ ID Line นี้เลยนะครับ 200031352 นะครับ ID Line พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมผลงานเมื่อวานก็เข้าตามนี้อ่ะวันนี้อาจารย์ก็ได้คำนวณเขียนให้ในกระดาษไว้เรียบร้อยนะครับก่อนจะไปดูเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นแนวทางด้วยนะครับผมเขาจะได้เฮงเขาจะได้ปังกับเราเนาะนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอ่ะแนวทางของวันนี้นะครับไปดูกันนะครับ นี่คือฮานอย 3 รอบวันนี้นะครับพิเศษปกติและ VIP นะครับผมวันนี้ สูตรได้ฟัน0รอง1นะครับ สูตรคำนวณออกมาได้ฟัน0รอง1นะครับสายรูดนะครับรูด0รูด1ไปเลยนะครับวันนี้ ตัวเจาะนะครับเจาะ 03 04 05 06 17 18 19 10นะครับผม3ตัว806 918 806 918นะครับตามนี้เลยนะครับตัวเน้น 06 กับเน้น18ครับวันนี้คาดว่าคิดว่า ตัวเน้นจะมานะครับ06 กับ18นะครับผมตามนี้นะครับใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้พิเศษปกติและ VIP นะครับทุกสูตรทุกการคำนวณครับมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับทุกคนไม่ได้การันตีว่าจะถูกหรือผิดเสมอไป นะครับผมก็ขอให้สมาชิก FC ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับโอเคเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับรับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันทุกคน สวัสดีครับ